เมื่อร้อยปีเศษที่ผ่านพ้นมา เขตอำเภอร่อนพิบูล จังหวัดนครศรีธรรมราช ยังเป็นแดนป่าใหญ่ เต็มไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิด ประชาชนชาวบ้านมีอยู่น้อย ตั้งหมู่บ้านอยู่ห่างๆกัน ยังไม่มีความเจริญเหมือนในปัจจุบัน ครั้งนั้นมีหมู่บ้านอยู่หมู่หนึ่ง คนในหมู่บ้านดำรงชีวิตด้วยการทำนาทำไร่และหาของป่าตามประสาผู้คนในชนบท วันหนึ่งได้เกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้นกับคนในหมู่บ้าน นั่นคือตอนบ่ายใกล้ค่ำ ขณะที่ชาวบ้านสามคน คือนายนุ้ย นายเมียด และนายหนัดกำลังเดินตามกันออกจากชายป่า จู่ๆก็มีเสือใหญ่ลายพาดกลอนตัวหนึ่งโผล่ออกมาจากดงไม้ แล้วพุ่งเข้าตะปบนายหนัดซึ่งเดินรั้งท้ายจนล้มลงเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดคาดฝันนั้นเกิดขึ้นเร็วในชั่วพริบตา นายหนัดหวีดร้องก้อง เพื่อนที่เดินนำหน้าหันขวับไปมอง ได้เห็นเสือร้ายกำลังขย่ำนายหนัดเป็นภาพที่น่าสยอง คนทั้งสองตกใจแทบจะสิ้นสติ จึงต่างกระโจนวิ่งหนีเอาตัวรอดด้วยความกลัวตาย เมื่อกลับเข้าสู่หมู่บ้านก็ต่างตะโกนขอความช่วยเหลือ เสือ เสือคาบตาหนัดไปแล้ว ช่วยด้วย เสือ เสือ ผู้คนในหมู่บ้าน ครั้นพอรู้ข่าวร้ายก็พากันตกใจ รวบรวมกำลังกัน ถืออาวุธปืนผาหน้าไม้ รีบรุดไปยังชายป่าที่เกิดเหตุ ครั้นพอไปถึงก็พบค่ำ เห็นแต่รอยเสือและรอยเลือด หลายคนอุทานว่า คุณพระช่วย รอยเลือดกองโตอย่างนี้ ตาหนัดคง คงไม่รอดแล้ว บางคนพยายามร้องตะโกนหา นัด นัด แต่ก็เงียบ ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงชะนีในดงไม้ ร้องแว่วมาเป็นเสียงโหยหวน ทำให้ขนลุกเพราะวังเวง ขณะนั้นตะวันลับฟ้า แดนป่ารอบด้านมืดมน ชาวบ้านที่ติดตามจึงชวนกันกลับ กลับเถอะ กลับก่อน พรุ่งนี้ค่อยมาตามใหม่ คบเพลิงหลายอันถูกจุดขึ้น แต่ทันใดนั้น เหตุการณ์ร้ายก็พลันเกิดขึ้นซ้ำสอง เจ้าเสือใหญ่ที่ซุ่มเฝ้าซากตาหนัดอยู่ในพุ่มไม้ ได้พุ่งเข้าขย่ำผู้ชายอีกคน ซึ่งยืนอยู่ห่างจากคนอื่นๆ เสียงคำรามอย่างดุร้ายของเสือ และเสียงหวีดของคนที่ตกเป็นเหยื่อ ดังระคนกัน คนที่อยู่ในเหตุการณ์ขวัญหายลืมตัว กระโจนวิ่งหนีเอาตัวรอดกันอย่างไม่คิดชีวิต เหตุการณ์ร้ายนั้นสร้างความหวาดกลัวให้ชาวบ้านหมู่นั้นทุกๆคน เช้าวันต่อมาจึงพากันย้อนกลับไปยังจุดเกิดเหตุอีกหนได้เห็นเพียงซากที่แหว่งวิ่นของคนเคราะห์ร้ายทั้งคู่ที่ถูกเสือลากไปกัดกินที่ริมลำธารห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณร้อยเมตร มันร้ายเหลือเกินเจ้าเสือตัวนี้ วันเดียวฆ่าถึงสองคน มันคงไม่หยุดแค่นี้หรอกได้ริมรสเลือดคนแล้วมันมันจะต้องเอาอีกแน่ ชาวบ้านหมู่นั้นพากันพูดบอกกันถึงภัยร้ายของเสือกินคน สองวันต่อมาหนุ่มใหญ่วัยสามสิบห้าปีคนหนึ่งชื่อนายชายซึ่งเป็นคนมีวิชาอาคมไสยเวทได้เดินทางกลับคืนหมู่บ้านหลังจากไปธุระในตัวเมืองมาสองสามวัน เมื่อกลับมาถึงหมู่บ้านภรรยาของเขาได้เล่าเรื่องราวร้ายแรงให้รู้ พี่ชายเมื่อสองวันที่ผ่านมาตอนที่พี่ไม่อยู่น้าของพี่กับตาหนัดถูกเสือกัดตายแล้วผู้คนในหมู่บ้านขวัญผวากันทุกคน สิ้นเสียงบอกข่าวร้ายว่าน้าและตาหนัดถูกเสือกัดตายนายชายก็ตกใจและโกรธแค้นเจ้าเสือกินคนตัวนั้นมาก เขาวิ่งเข้าหมู่บ้านไปสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วประกาศก้องว่า พี่น้องทั้งหลายไม่ต้องกลัว ข้าจะไปตามล่าเจ้าเสือกินคนตัวนั้นเอง ผู้ชายในหมู่บ้านอีกสี่ห้าคนก็อาสาไปตามล่าเสือกับนายชาย คณะล่าเสือทั้งหกสะพายปืนสะพายย่ามใส่เสบียงอาหารเดินทางเข้าป่าตามสะกดแกะรอยกันไปทั้งวันได้พบรอยของเจ้าเสือกินคนนั้นในตอนใกล้ค่ำ เจอแล้วมันไม่รอดแน่ อย่างช้าไม่เกินพรุ่งนี้เราต้องตามมันเจอ นายชายบอกเพื่อนบ้านด้วยความมั่นใจแล้วหยุดทำเพิงพักแรมหุงข้าวมื้อเย็นแบ่งกันกินด้วยความหิวโหยและอ่อนเพลียเพราะบุกป่าฝ่าดงกันมาตลอดทั้งวันพอป่ามืดก็ก่อไฟกองใหญ่แบ่งเวรยามเฝ้าระวังคนที่ยังไม่ได้เฝ้ายามก็พักนอนกันในเพิงสองหลังใกล้ๆกับกองไฟที่ก่อไว้นั้น เวลาผ่านไป ผ่านไปจนใกล้ห้าทุ่ม นายชายและคนอื่นๆซึ่งนอนหลับกันอยู่ก็สะดุ้งเฮือกสุดตัวเพราะได้ยินเสียงเสือคำรามโฮกเสียงปืนระเบิดดังปัง ตามด้วยเสียงร้องโอ้ยยังเจ็บปวดของใครบางคนที่อยู่ข้างกองไฟ นายชายผวาดีดตัวลุกขึ้นนั่งและคว้าปืนท่ามกลางแสงไฟเขาเห็นร่างลายพร้อยของเสือตัวนั้นกำลังเอี้ยวตัวแล้วพุ่งพรวดลับหายไปในป่ามืด กลิ่นดินปืนและกลิ่นสาบสางฟุ้งอบอวนระคนกัน ทุกคนวิ่งไปที่กองไฟยามคนหนึ่งนอนคว่ำอยู่กับพื้นถูกเล็บคมตะปบเข้าที่คอเลือดนองนอนกระตุกอยู่ไม่นานก็สิ้นใจไปต่อหน้าต่อตาคนยามที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าเสียงละล่ำละลักว่า มันมาเร็วเร็วเหลือเกินวูบเดียวกระโจนเข้าถึงตัวซะแล้วข้าได้สติก็ยิงใส่ยิงเผาขนเลยห่างไม่ถึงสองวาแต่แปลกมากยิงมันไม่เข้ามันตะปบเจ้านงซึ่งนั่งหลับอยู่แล้วก็พุ่งหนีไป แกยิงมันถูกแน่นะ นายชายถามด้วยความตื่นเต้น แน่สิข้าเห็นกับตาแต่มันไม่เป็นอะไรเลย งั้นมันคงไม่ใช่เสือธรรมดาแล้วละมันต้องเป็นเสือสมิงพวกเราลำบากกันแล้ว บางคนพูดเสียงสั่นขวัญผวา แต่นายชายได้ปลอบขึ้นว่า พี่น้องทั้งหลายอย่าเพิ่งเสียขวัญข้ามีวิธีแก้หากมันเป็นเสือสมิงจริงแล้วก็ข้าจะแลกกับมันเองฆ่าคนสามศพแล้วมันสมควรตาย เช้าวันต่อมาฝังศพนายนงซึ่งเป็นเหยื่อสมิงรายที่สามแล้ว นายชายก็นำพาเพื่อนที่เหลืออีกห้าคนแกะรอยต่อไปด้วยความโกรธแค้นเจ้าสมิงนั่นก็คล้ายจะรู้มันเดินวนเวียนทิ้งรอยหลอกล่อให้คณะคนที่ตามล่ามันสับสนตามกันจนบ่ายก็ไม่พบเจอนายชายจึงหยุดตามให้เพื่อนๆขัดห้างบนต้นไม้สองต้นใกล้ๆกันแล้วให้ปีนขึ้นไปหลบอยู่บนห้างเพื่อความปลอดภัยส่วนตัวของเขาไม่ยอมขึ้นเขาบอกเพื่อนๆว่า ข้าจะคอยเจ้าเสือสมิงมันอยู่ข้างล่างนี่แหละ คืนนี้จะเป็นคืนตัดสินว่าใครจะอยู่ใครจะไป แล้วนายชายผู้ขมังเวทก็ก่อไฟขีดวงอาคมป้องกันตัว นั่งเตรียมพร้อมโดยมีปืนสองกระบอกซึ่งเป็นของตัวเองกระบอกหนึ่งและของนายนงซึ่งถูกสมิงกัดตายไปเมื่อคืนที่ผ่านมาอีกกระบอกหนึ่งบรรจุกระสุนอาคมคอยรับมือ ชายขึ้นมาข้างบนเถอะอย่าเสี่ยงเลย เพื่อนๆต่างร้องเรียกด้วยความเป็นห่วงแต่นายชายไม่ยอมขึ้นเขาพูดตอบไปว่า ไม่ไม่ต้องห่วงข้าข้าจะอยู่ข้างล่างจะแก้แค้นให้น้าให้ตาหนัดแล้วก็พี่นงให้ได้ คนที่มาด้วยกันก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรจึงต่างพากันห่วงใหญ่และคอยระวังอยู่ข้างบน ประมาณสามทุ่มนายชายตะโกนไปในความมืดว่า เจ้าเสือสมิงแกอยู่ที่ไหนหากแกเป็นสมิงจริงแล้วก็จงอย่ามัวหลบ จงออกมาสู้กับข้าข้าคอยอยู่นี่แล้ว ได้ยินไหม จงรีบออกมา เสียงตะโกนท้าของนายชายดังก้องกังวาน เงียบ ไม่มีเสียงใดๆตอบรับรีดริงเรไรแมลงกลางคืนก็หยุดร้องราวกับจะคอยฟังคอยดูเหตุการณ์ต่อสู้ระหว่างคนกับเสือสมิงที่ดุร้ายซึ่งกำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็เป็นความจริงเพราะครู่เดียวเท่านั้นเสียงคำรามดังโฮกหึม โฮกหึมก็ดังใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา มันมาแล้ว มันมาแล้ว คนบนห้างต่างร้องเตือนด้วยความเป็นห่วงยกปืนจ้องประทับแต่นายชายร้องห้ามว่า อย่ายิงนะ หากยิงลงมากระสุนของพวกแกอาจจะพลาดมาถูกข้าได้จงปล่อยให้ข้าต่อสู้กับมันตัวต่อตัว สิ้นเสียงบอกของนายชายทุกคนก็ได้เห็นร่างลายพร้อยของเจ้าสมิงกินคนโผล่ออกมาจากเงามืดของพุ่มไม้กลิ่นสาบสางและดวงตาวาวาวอันดุร้ายด้วยพลังตบะอาถรรพ์ของสมิงกินคนสะกดคนที่มองอยู่บนห้างให้ตะลึงไปด้วยความกลัว แต่นายชายไม่กลัวไม่สะทกสะท้านเลยเขายกปืนซึ่งบรรจุกระสุนอาคมขึ้นประทับบ่าจ้องไปทางเจ้าสมิงแล้วเหนี่ยวไกยิง เปรี้ยง ไม่ทันสิ้นเสียงกังวานของปืนเจ้าสมิงก็เซถลาสุดหวบมันร้องคำรามด้วยความเจ็บปวดแต่อึดใจเดียวมันก็ทำท่าจะโผนพุ่งเข้าใส่อีกหนนายชายทิ้งปืนที่ยิงแล้วหมดกระสุนแล้วลงพื้นก้มลงคว้าปืนอีกกระบอกที่วางอยู่ข้างๆขึ้นมาอย่างรวดเร็วแล้วเหนี่ยวไกซ้ำ เปรี้ยง เจ้าสมิงสุดหวบแต่มันก็ทนทายาทมันคำรามโฮกโฮกอย่างเจ็บปวดระคนกับความโกรธแค้นกระสุนอาคมทั้งสองนัดทำให้มันเจ็บปวดแทบจะขาดใจมันกลั้นใจรวบรวมกำลังที่เหลืออยู่พุ่งหนีไปในความมืดร้องคำรามแว่วมาให้ได้ยินสองสามหนจากนั้นก็เงียบหายไปไม่ปรากฏให้เห็นอีกเลย รุ่งเช้าวันที่สามแห่งการตามล่านายชายและเพื่อนๆตามรอยเลือดซึ่งแดงเป็นทางของเจ้าสมิงไปจนถึงป่าลึก แต่มันก็หายไปที่ริมลำธารเชี่ยว มันข้ามลำธารไปฝั่งโน้นแล้วเสือมันว่ายน้ำได้ ถึงอย่างไรมันก็คงไม่รอดโดนกระสุนอาคมของข้าไปสองนัดอาการสาหัสอย่างนี้มันคงต้องตายแน่ นายชายบอกเพื่อนๆด้วยความมั่นใจแล้วพากันเดินทางกลับเข้าหมู่บ้าน นับแต่วันนั้นเจ้าสมิงร้ายก็สาบสูญไม่ปรากฏตัวให้คนในหมู่บ้านชายดงแห่งนั้นได้เห็นอีกเลย ทุกคนต่างมั่นใจว่ามันตายด้วยกระสุนอาคมของนายชายผู้ทรงวิทยาคม ปราบเสือสมิงกินคนได้แล้วนายชายก็ดำเนินชีวิตอยู่กับภรรยาด้วยความสุขเขากับภรรยาไม่มีลูกด้วยกันหลังจากนั้นผ่านไปอีกปีหนึ่งเหตุการณ์อันน่าเศร้าสลดก็เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันภรรยาผู้เป็นที่รักของนายชายได้ล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตจากไปสร้างความเศร้าโศกอาลัยให้กับนายชายเป็นอย่างยิ่ง เมื่อไม่มีภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากอยู่ด้วยแล้วนายชายจึงตัดสินใจบวชเป็นพระสละชีวิตฆราวาสโดยใช้สถานที่บ้านเรือนเดิมของตนซึ่งอยู่ติดกับชายป่ามีอาณาเขตกว้างขวางยกให้เป็นที่ธรณีสงฆ์แล้วอยู่จำศีลภาวนาตั้งชื่อวัดแห่งนั้นว่าวัดทุ่งไม้เป็นอนุสรณ์ว่าตนเองเป็นพ่อไม้ได้บวชอุทิศตนเป็นพุทธสาวกดำเนินตามรอยคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ญาติพี่น้องชาวบ้านหมู่นั้นต่างพากันอนุโมทนาสาธุการเรียกพระภิกษุชายว่าท่านสมภารชายเจ้าอาวาสวัดทุ่งไม้แต่พอนานเข้านานเข้าเสียงเรียกก็เพี้ยนกลายเป็นวัดทุ่งไม้ ท่านสมภารชายบวชแล้วไม่ยอมสึกเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านสั่งสอนธรรมเป็นเนื้อนาบุญอันดีงามของสาธุชนชาววัดทุ่งไม้และเขตใกล้เคียง ท่านสมภารวัดทุ่งไม้ท่านเป็นพระที่ดีเป็นบุญของพวกเราแล้ว สาธุชนต่างแซ่ซ้องสาธุการในคุณศีลคุณธรรมของท่านสมภารชาย นำลูกนำหลานมาบวชมาเรียนเป็นสามเณรเป็นพระด้วยความเคารพศรัทธา การเวลาแห่งชีวิตผ่านพ้นไปนานประมาณสิบห้าปีท่านสมภารชายเจ้าอาวาสวัดทุ่งไม้อายุได้ประมาณห้าสิบ คืนวันหนึ่งขณะที่ท่านกำลังทำสมาธิภาวนาในกลางดึกท่านได้นิมิตเห็นเสือโคร่งใหญ่ตัวหนึ่ง เดินกระเพลกกระเพลกเข้ามาหาท่านแล้วคำรามจ้องมองด้วยท่าทางที่พยาบาทอาฆาตแค้นพอท่านกำหนดจิตเพ่งดูมันก็หายวับไป ท่านสมภารชายก็คิดว่าคงเป็นนิมิตลวงอันเกิดจากวิปัสสนูปกิเลสท่านจึงไม่ได้สนใจ คืนวันต่อมาขณะทำภาวนาพลันภาพของเสือตัวนั้นก็ปรากฏขึ้นอีกเป็นหนที่สองท่านก็คิดเหมือนเดิมว่าต้องเป็นนิมิตลวงแต่คืนวันที่สามก็เกิดขึ้นอีกคราวนี้เจ้าเสือตัวนั้นมันพูดกับท่านด้วยภาษาใจว่า ท่านสมภารจำข้าได้ไหมสิบห้าปีผ่านแล้วแต่ความพยาบาทของข้ายังอยู่ ยังฝังอยู่ในใจไม่เคยลืมกระสุนอาคมของท่านฝังอยู่ในตัวของข้าข้าเจ็บปวดแสนสาหัสทุกทรมานบัดนี้ข้าหายแล้วถึงเวลาที่ข้าจะเอาคืนบ้างละท่านจงเตรียมตัวตาย เจ้าสมิงพยาบาทคำรามแยกเขี้ยวจ้องมองด้วยแววตาที่ดุดันท่านสมภารชายสะดุ้งออกจากสมาธิภาพของเสือสมิงพยาบาทตนนั้นยังคงกระจ่างชัดอยู่ในความทรงจำ สมภารนั่งนิ่งใคร่ครวญอยู่ในความมืดนึกถึงอดีตกรรมของตนกับเจ้าสมิงร้าย ท่านเกือบจะลืมเหตุการณ์นั้นไปแล้วแต่เจ้าสมิงมันยังไม่ลืมมันผูกพยาบาทอาฆาตท่านมันไม่ยอมให้อภัย แล้วใจหนึ่งซึ่งเป็นอกุศลจิตก็พูดขึ้นว่า จะกลัวอะไรเล่าหากมันจะมาทำร้ายท่านก็เสกควายธนูสู้กับมันสิพลังควายธนูของท่านเจ้าสมิงต้านทานไม่ได้หรอกสั่งให้ควายธนูขวิดมันให้ตายไปเลย แต่ทันใดอีกใจหนึ่งซึ่งเป็นจิตใจของพุทธสาวกผู้ทรงศีลทรงธรรมยึดมั่นในคำสอนของพระพุทธองค์ก็ตักเตือนขึ้นว่า ท่านชายเอ๋ยท่านเป็นพระแล้วยังจะคิดฆ่าคิดต่อสู้กับเจ้าเสือสมิงนั่นอยู่อีกหรือ ท่านยิงมันบาดเจ็บมันโกรธพยาบาทท่านหากท่านโกรธตอบมันทำร้ายมันแล้วเมื่อไรเวรพยาบาทจะระงับท่านจำคำสอนของพระพุทธองค์ได้ไหม นะหิเวเรนะเวรานิ สัมมันตีทะกุทาจนังเวรในโลกนี้ย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวรอเวเรนะจะสัมมันติแต่เวรย่อมระงับได้ด้วยการไม่จองเวร ท่านสมภารชายผู้เป็นพระสุปฏิปันโนคิดใคร่ครวญดังนั้นแล้วก็ทอดถอนหายใจยาว รุ่งเช้าวันต่อมาเป็นวันพระหลังจากฉันภัตตาหารอนุโมทนาให้พรญาติโยมชาววัดทุ่งไหม้เสร็จแล้วท่านสมภารชายก็ตัดสินใจเอ่ยบอกพระลูกวัดและสาธุชนทั้งหลายขึ้นว่า พระคุณเจ้าและญาติโยมทั้งหลายเอ๋ยอาตมาภาพมีเรื่องจะแจ้งแก่พวกท่าน นับแต่นี้ไปอีกห้าวันอาตมาภาพจะเสียชีวิตแล้วขอฝากให้ท่านทั้งหลายจงเมตตาจัดการศพให้อาตมาด้วยตลอดเวลาแห่งการอยู่ร่วมกันมาในหมู่บ้านในวัดแห่งนี้หากอาตมาเคยล่วงเกินด้วยกายวาจาใจ ขอให้พระภิกษุสงฆ์และญาติโยมทั้งหลายจงได้โปรดงดโทษแก่อาตมาด้วยเถิด สิ้นคำพูดของท่านสมภารพระและญาติโยมชาววัดทุ่งไหม้ต่างก็พากันตกตะลึงไปทั้งสิ้น ครั้นพอได้สติก็พากันถามด้วยความตกใจว่า ท่านสมภารท่านพูดอะไรเช่นนั้นท่านอย่าพูดอย่างนั้นพวกเราพวกเราเคารพท่านเกิดอะไรขึ้นหรือนี่ ท่านสมภารชายจึงได้เล่านิมิตที่รู้เห็นให้ฟังว่าเจ้าเสือสมิงที่ท่านยิงมันบาดเจ็บเมื่อสิบห้าปีที่แล้วมันจะกลับมาทำร้ายแก้แค้นซึ่งท่านก็จะยอมตายไม่โต้ตอบเพื่อให้เวรพยาบาทนั้นจบสิ้นลง อาตมาจะยอมตายเพื่อบูชาธรรมตามคำสอนของพระพุทธองค์ ท่านสมภารชายพูดด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบไม่แสดงอาการหวั่นไหวแม้แต่น้อยแต่ทันใดญาติโยมหลายคนก็คัดค้านขึ้นว่า ท่านสมภารเจ้าสมิงนั่นมันฆ่าพวกเราท่านยิงมันก็สมควรแล้วพวกเราไม่ยอมให้ท่านตกเป็นเหยื่อของมันหรอกหากมันมาทำร้ายท่านพวกเราก็จะสู้กับมัน อย่าเลยญาติโยมทั้งหลายอย่าทำอย่างนั้นอาตมาตัดสินใจแล้วจะยอมตายเพื่อยุติเวรกรรม แต่ญาติโยมชาววัดทุ่งไหม้ไม่เห็นด้วย พวกเขาระดมกำลังตั้งเวรยามกันตลอดวันตลอดคืนห้อมล้อมกุฏิของท่านสมภารไว้ปืนผาหน้าไม้ครบมือด้วยความไม่ประมาท เวลาผ่านพ้นไปจนถึงคืนที่ห้าตอนใกล้แจ้งจู่ๆชาวบ้านนับสิบที่เฝ้ายามอยู่รอบกุฏิของท่านสมภารก็เผลอหลับกันไปทั้งสิ้นมีคนคนหนึ่งรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเห็นเพื่อนๆหลับไหลกันหมดก็ตกใจ ตื่นแล้วตื่นพวกเราเผลอหลับกันไปตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ ชาวบ้านต่างพากันตื่น บัดดลนั้นภาพร้ายของเจ้าสมิงก็ปรากฏให้เห็นมันคำรามโฮกแล้วพุ่งออกจากกุฏิของท่านสมภารชายหายลับเข้าไปในแนวป่าอย่างรวดเร็ว ทุกคนใจหายวาบวิ่งถลาตามขึ้นไปยังกุฏิซึ่งประตูเปิดอ้ากว้างได้เห็นร่างของท่านสมภารนอนคว่ำหน้าอยู่ต่อหน้าพระพุทธรูปเลือดไหลนอง คุณพระช่วยท่านมรณภาพเสียแล้วพระกรงเล็บคมเขี้ยวของเจ้าสมิงร้ายพยาบาทตัวนั้น พระภิกษุและสาธุชนชาววัดทุ่งไหม้ต่างโศกเศร้าเสียใจต่อการจากไปของท่านหลวงพ่อสมภารพากันก้มกราบสรีระสังขารแล้วร่ำไห้ อาลัยอาวรณ์ ท่านสาธุชนทั้งหลายเอ่ยฟังเรื่องนี้จบลงแล้วขอจงร่วมกันอนุโมทนาบุญของท่านสมภารเจ้าอาวาสวัดทุ่งไหม้ท่านเป็นพระแท้เป็นพระสุปฏิปันโน ยอมสละชีวิตเพื่อบูชาธรรมตามคำสอนของพระพุทธองค์ สาธุ ขอกราบท่านหลวงพ่อสมภารเจ้าอาวาสวัดทุ่งไหม้ด้วยความเคารพ สาธุ สา ธุ